ประเภทของ Exoplanet หรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ เหมือนโลกแค่ไหน ร้อนกว่าเราเย็นกว่าเรายังไง คลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปชมกันเลย สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ What is an exoplanet เราจะมาเล่าว่า exoplanet ในแต่ละดวงนะ ก็มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กที่ไม่เท่ากันนะ exoplanet เนี่ยก็คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ซึ่งตอนนี้เจอประมาณราวๆ 4,000 กว่าดวงในปี 2021 นะ แต่จริงๆ คงจะเจอเยอะขึ้นเชื่อว่าในอนาคตคงเจอเป็นระดับหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดาวฤกษ์นอกระบบสุริยะเนี่ยมีเป็นระดับล้านล้านดวงเลยเนาะ แล้วก็แต่ละระบบก็ไม่ได้ว่ามีดาวเคราะห์อยู่แค่ดวงเดียวนะครับ ก็จะมีคำศัพท์ที่อยากให้รู้จักนะเว็บไซต์ exoplanets.nasa.gov ก็มีข้อมูลให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ อันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังสรุปสั้นๆเนาะ ก็อยากให้ทุกๆท่านมีภาพของดาวเคราะห์ว่าขนาดเป็นยังไงเนาะ ดวงอาทิตย์เนี่ยรัศมีราวๆประมาณ 100 เท่านะครับ ของโลก ดาวพฤหัสบดีประมาณ 10 เท่า ดาวเนปจูนเนี่ยเขา 4 เท่านะครับ ดาวอังคารเล็กกว่าเราครึ่งหนึ่ง ดาวพุธกับดวงจันทร์เนี่ยเล็กกว่าเราประมาณราวๆเศษ1/4นะอันนี้เป็นสเกลคร่าวๆ มันก็คือเราเริ่มจากดวงอาทิตย์ก่อนเลยโลกเราในรัศมีประมาณ 6,370 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้สำหรับดวงอาทิตย์เนี่ย ซึ่งก็เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่นะ รัศมีเขาประมาณ 109 เท่าของโลกตีกลมๆก็100 เท่า แล้วก็มีมวลมากกว่าโลกประมาณ 300,000 เท่านะครับอ่ะจำตัวเลข 100 เท่าไว้นะเราคุยแค่รัศมีกับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าโลก100 เท่า ต่อไปก็คือเป็นดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นดาวเคราะห์ที่มีมวลประมาณ 317 เท่าของโลก แล้วก็รัศมีประมาณ 11 เท่าของโลกนะตีกลมๆก็คือ 10 เท่า ถ้าทีนี้ถ้าจำก็คือว่าถ้ารัศมีใหญ่กว่าโลกประมาณ 10 เท่าเป็นดาวพฤหัสบดี ถ้าใหญ่กว่าโลก100 เท่าเป็นดวงอาทิตย์นะครับแล้วไซส์อย่างดาวเนปจูนล่ะสำหรับดาวเนปจูนเนี่ยเขาก็เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดย่อมเยาเล็กลงมาเนาะมวลประมาณ 17 เท่าของโลก แล้วก็รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณราวๆ4เท่าของโลกเนาะตีง่ายๆก็ประมาณ5นะครับ4-5 เท่านะอันนี้ก็คือสเกลของดาวเนปจูนแต่จริงๆก็จะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นๆด้วย ดาวศุกร์เนี่ยเขาขนาดใกล้ๆกับเรา ส่วนดาวอังคารประมาณครึ่งหนึ่งของเรานะครับ แล้วก็ดาวพุธแล้วก็ดวงจันทร์ประมาณเศษ1/4อันนี้เป็นสเกลคร่าวๆเพื่อให้ทุกๆท่านเห็นภาพว่าบนท้องฟ้าเนี่ยดาวเคราะห์ดวงอาทิตย์เราเนี่ยไซส์มันเป็นยังไงนะ ก็เลยนำมาซึ่งคำศัพท์นะ ทีนี้เราจะมาดูข้อมูลกันดีกว่า planet type เนี่ยมันมีอยู่ 4 ชนิดอะไรบ้าง ครับสำหรับดาวเคราะห์เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รูปแบบสำหรับ exoplanet นะ กลุ่มที่ 1 คือ gas giant ก็คือเป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่ A giant planet composed mainly of gas นะครับ ซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มดาวเคราะห์คล้ายๆกับจูปิเตอร์หรือว่าดาวพฤหัสบดีนะ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์แก๊สหลักๆ ขนาดก็น่าจะประมาณราวๆ10 เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของโลกนะครับ แต่ยังไงก็เล็กกว่าดวงอาทิตย์ค่อนข้างเยอะเลยแหละ สำหรับก็จะมีคำศัพท์พิเศษอีกคำหนึ่งคือคำว่า hot Jupiter นั่นก็คือว่า ในโลกในระบบสุริยะของเราเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์วงนอกข้างนอกชั้นนอกใช่ไหม อยู่ห่างออกไป แต่ดาวพฤหัสบดีของระบบสุริยะอื่นๆ เขาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์อาจจะใกล้กว่าดาวพุธอีก ซึ่งมันก็จะร้อนมากๆเลย ดาวเคราะห์กลุ่มดาวพฤหัสบดีหรือ gas giant ที่ใกล้ๆกับดาวฤกษ์หลักมากๆ เราจะเรียกว่า hot Jupiter กลุ่มที่2 Neptune Like ก็คือเป็นกลุ่มที่มีขนาดประมาณดาวเนปจูนนะ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์แก๊สแต่มีขนาดประมาณดาวเนปจูนก็จะเป็นประมาณรูปนี้เนาะ อันนี้เป็นรูปจากจินตนาการนะครับ สำหรับ Neptune Like ก็คือจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดราวๆประมาณสัก รัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ5เท่าของโลกนะ ซึ่งอาจจะมีชั้นพื้นผิว มี พื้นผิวหรือว่าจะเป็นแก๊สเป็นหลักหรือเปล่า อันนี้ก็ค่อยว่าไปในรายละเอียด สำหรับดาวใช้ขนาดดาวเนปจูนที่ใกล้ๆดาวฤกษ์หลักมากๆ เราก็จะเรียกว่า warm Neptune อันต่อมาก็คือ Super Earth นะ กลุ่มด้านซ้ายนี่เป็นกลุ่มดาวเคราะห์แก๊สเป็นหลักนะ เด่นแก๊ส กลุ่มด้านขวาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นก้อนหินนะ กลุ่มดาวดวงที่3กลุ่มที่3คือ Super Earth Super Earth เนี่ยก็คือแปลว่า เป็นดาวเคราะห์หินที่อาจจะขนาดใหญ่กว่าโลกเราเนาะ อาจจะประมาณ1เท่าของโลก2 3 4อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ซึ่งดาวเคราะห์ ที่ตรงนี้ก็อาจจะมีทั้งใกล้ดาวฤกษ์มากเกินไปร้อนไป ห่างไกลเกินไปหรือว่าหนาวเกินไป หรือว่าอยู่ในบริเวณที่พอดี กับการที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่Super Earth ก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับที่จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ กลุ่มที่ 4 คือ Terrestrial Terrestrial เป็นกลุ่มดาวเคราะห์ ที่มีขนาดประมาณโลกหรืออันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าเล็กกว่าโลกหรือเปล่าเนาะแต่อันนี้ อาจจะมีเล็กกว่าโลกด้วยนะครับสำหรับกลุ่ม Terrestrial หรือว่ากลุ่มที่แบบคล้ายๆกับโลกเรา ดาวเคราะห์กลุ่มนี้ก็จะมีขนาดที่พอๆกับโลกและอาจจะเป็นแหล่งของสิ่งมีชีวิตก็ได้ ดาว Exoplanet หรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ยค้นพบ ตั้งแต่ประมาณราวๆปี 1990 นะซึ่งก็จะมี เขาบอกว่าเจอครั้งแรกๆก็คือ 51 Pegasi b เนาะเป็นกลุ่ม Hot Jupiter นั่นเอง ก็คือ Hot Jupiter คือรูปนี้นะคือเป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่ 51 Pegasi ก็คือ แปลว่าเป็นดาวในกลุ่มดาวเปกาซัสดวง 51 นะครับรหัส 51ทีนี้เขาก็ปัจจุบันก็มียานอวกาศเคปเลอร์ที่ไปค้นพบดาวมามากมายเนาะก็จะอย่างนี้ภาพสรุปให้ฟัง ก็จะมีกลุ่ม gas giant ซึ่งขนาดประมาณดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ นะครับกลุ่มดาวเสาร์ Neptune-like ก็คือขนาดประมาณดาวยูเรนัสดาวเนปจูนซึ่งเขาไซส์พอๆกันนะ อาจจะมีคำว่ามินิเนปจูนให้เรารู้จักด้วย กลุ่มที่ 3 ก็คือสีเขียวนี่ตามรูปนะเป็น super Earth นะซึ่งก็มักจะมีมวลที่ใหญ่กว่าโลกแต่ว่าเล็กกว่าดาวเนปจูนเนาะ เขาก็แล้วแต่ว่าจะมีชั้นบรรยากาศหรือเปล่า อันที่ 4รูปที่เป็นสีส้มด้านบนคือ terrestrial ก็คือขนาดเท่าโลกแล้วก็เล็กกว่า ก็ประกอบไปด้วยหินแล้วก็ โลหะต่างๆนะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น จุดที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่นั่นเอง ซึ่งวิธีการค้นพบ exoplanet เราก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ตัวอย่างนะอย่างเช่นก็จะมีชื่อดาวแปลกๆอย่างเช่น Kepler 16b นะเป็น gas giant กลุ่มจูปิเตอร์เนาะ Kepler 186f เป็นกลุ่ม super Earth นะครับ Neptune-like ก็อย่างเช่น OGLE 2005 BLG 390LB โอ้ยาวมาก นะครับก็ ชื่อมันจะเป็นรหัสอย่างที่เรา ครับอย่างเช่นKepler 186f เนี่ยก็มีความหมายว่าเป็นดาวฤกษ์ชื่อ Kepler 186 ที่เขาค้นพบเนาะก็ถือว่าเป็นดวง A ทีนี้ก็มีดาวเคราะห์ที่วนรอบๆก็คือ B C D E F นะ อันนี้เป็นดวงที่ 5 ที่เขาค้นพบเนาะ B C D E F นะ อันนี้ก็คือเป็นดาวเคราะห์แบบ super Earth นั่นเองก็แบบ terrestrial หรือว่าขนาดเท่าๆกับโลกเนาะก็มีเหมือนกันอย่างเช่น TRAPPIST 1E อันนี้เป็นชื่อกล้องโทรทัศน์คนละแบบเนาะก็คือกล้องของ Kepler 1 ชุด ของ TRAPPIST 1 ชุดนะเป็นคนละหน่วยงานกัน TRAPPIST 1E ก็คือแปลว่า ดาวฤกษ์ชื่อ TRAPPIST 1 เนาะแล้วก็มีดาวเคราะห์ก็คือ B C D E ดาวเคราะห์ TRAPPIST 1E ก็คือดวงที่ 4 เนี่ย ก็มีลักษณะคล้ายๆกับโลกเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีนึงอย่างเช่นสมมุติเราจะไปดูเรื่อง terrestrial เนาะ ดาวเคราะห์ระดับ แบบ terrestrial อย่างเช่นแบบอย่างไซส์เท่ากับโลกเนี่ยปัจจุบันเราก็ค้นพบแล้วประมาณ 165 ดวงด้วยกันนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆลองมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างระบบเรื่องของ TRAPPIST 1 เนี่ยก็จะมีดาวเคราะห์ไซส์เท่าโลกหลายดวงเลยทีเดียว เขาก็เชื่อกันว่าอาจจะมี ประมาณราวๆ10 พันล้านหรือว่า 10,000 ล้านดวงในกาแล็กซี่ของเรา นะ แล้วก็ไอระบบ TRAPPIST 1 เนี่ยก็จะมีดาวเคราะห์ไซส์เท่าโลกประมาณทั้ง4ดวงเนี่ย แล้วก็ habitable terrestrial planet เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีดวงอาทิตย์ดวงเดียวอาจจะเป็นระบบดาวฤกษ์คู่อย่างเช่นแบบดาวเป็นแบบดาวคู่แล้วก็มีดาวเคราะห์โคจรล้อมรอบก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อันนี้เขาบอกว่าอยู่ใกล้ดวงดาวฤกษ์หลักเนี่ยใกล้กว่าโลกเรา10เท่าเลยนะโอ้โหร้อนมากๆเลยทีเดียว อันนี้อาจจะเรียกอันนี้เรียกเล่นๆนะครับว่าอาจจะเป็น hot คล้ายๆ hot earth นะ โอเค จึงก็มีข้อมูลต่างๆโอ้เปรียบเทียบระบบเนาะเทียบกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะอย่างเราอย่างเช่นดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารเนี่ย จะเห็นว่าไซส์ดาวเคราะห์พวกนี้ ใกล้ๆกันหมดเลยเนาะใกล้ๆกับดาวอังคารดาวโลกของเรานั่นเอง เนาะก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจะโปรดสังเกตนะรอบการโคจรรอบดาวฤกษ์หลักเนี่ยใช้เวลาเป็นระดับวันเลยนะก็คือหมายความว่าโคจรรอบอย่างเช่นโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์1ปี ดาวดวงนี้ระบบบางดวงเนี่ยใช้เวลาแค่1วัน ก็คือจัดว่าเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีข้อมูลของอื่นๆอย่างเช่น Super Earth นะครับ Super Earth เนี่ยเราก็ค้นพบแล้วประมาณเท่าไหร่คือมันดวงใหญ่กว่าก็ต้องเจอเยอะกว่าเนาะ อันนี้ก็เจอมา 1,351 ดวงแล้วเนาะ Super Earth ก็จะมีดาวอย่างเช่น 55 Canceri BE ก็คือหมายความว่าดาว 55 Canceri ก็คือกลุ่มดาวปูเนาะดวง E ก็ข้อมูลของ Super Earth เขาก็นี้เขาแนะนำไว้บอกว่า ก็ มันอาจจะบางดวงใน Super Earth เนี่ยอาจจะร้อนพอๆที่จะทำให้ โลหะธาตุเหล็กอะไรพวกนี้หลอมละลายเลยก็ได้นะครับมันร้อนมาก Kepler 452b ก็จะเป็น เขาบอกว่าดาวเคราะห์ขนาดไซส์ใกล้ๆโลกที่เจอ ดวงแรกๆว่าใกล้ๆกับดาวฤกษ์ที่ไซส์เท่าๆกับดวงอาทิตย์ของเรา แล้วก็ Kepler 22b ก็เป็น Super Earth ที่อาจเขาสั่งเขาเรียกไงเขามีหลักฐานคล้ายๆว่า อาจจะมีมหาสมุทรกว้างใหญ่อยู่โอ้น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปรีวิวกันวันข้างหน้านะ แล้วก็เขาบอกว่าบางทีก็อาจจะอยู่ที่แบบระบบสุริยะเขาบอกว่า Super Earth Planet เนี่ยอาจจะอยู่ที่ขอบของระบบสุริยะแต่เราอ่ะ ยังหาไม่เจออันนี้เขาสันนิษฐาน หมายความว่าพูดง่ายๆคือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของเราเนี่ย ก็มีแต่ในระบบสุริยะเนี่ยก็อาจจะมีไซส์ประมาณโลกแต่อยู่ห่างไกลจากดาวเนปจูนไปมากๆนะซึ่งมันเล็กมากๆอาจจะหาไม่เจอ เนาะแล้วเขาก็จะบอกว่าก็จะมีดาว เขาเรียกว่า Super Earth ดวงหนึ่งที่ห่างออกไปเพียงแค่6ปีแสงเท่านั้นเอง แปลกมากๆเลย ต่อไปเราจะพาไปดู Neptune-like นะไซส์เท่ากับดาวเนปจูน ซึ่งก็จะมีลักษณะอันนี้ก็แลดูคล้ายๆดาวเสาร์เนาะอันนี้เป็นภาพจินตนาการเขาว่าภาพ 1,485 ดวงค้นพบดาวไซส์ขนาดเนปจูนเนาะ ซึ่งก็จะมีดาวต่างๆอย่างเช่นแบบดาวชื่อรหัสแปลกๆนะ GJ 436b อะไรเงี้ยโอ้รหัสแปลกมากๆเลย เขาก็เชื่อกันว่ามันอาจจะเป็นดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศหนาๆเหมือนดาวเนปจูนอย่างระบบสุริยะของเรานี่แหละ ซึ่ง fact ที่น่าสนใจของนี้เขาก็แนะนำว่า เขาก็ค้นพบดวงแรกในประมาณ 25,000 ปีแสงห่างออกไปนะดวงแรกในปี 2014 แล้วก็ เขาบอกว่า ไอ้มันจะมี enormous comet-like cloud of hydrogen แปลว่าดาวเคราะห์ตรงนี้ปล่อยแก๊สออกมา ฟุ้งออกไปทางด้านท้ายที่มันโคจรผ่านคล้ายๆดาวหางคือพูดง่ายๆคือดาวเคราะห์ขนาดดาวเนปจูนเนี่ย ปล่อยพวยแก๊สออกมาคล้ายๆดาวหางขนาดใหญ่ยักษ์เลย จัดว่าแปลกมากๆ Neptune size world เนี่ยเขาบอกว่า ก็มัน น่าจะเป็นองค์ประกอบหลักๆเป็นน้ำแข็งแล้วอาจจะอยู่ห่างออกไปไกลแล้วก็คงมีอีกพอสมควรเลยที่ยังหาไม่เจอ ต่อไปก็คือกลุ่ม gas giant เนาะซึ่งก็คือเป็นดาวเคราะห์ไซส์ระดับดาวพฤหัสบดีเนาะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ค้นพบไปได้ 1,383 ดวงแล้วเนาะ ซึ่งดวงที่ดังที่สุดก็น่าจะเป็น51 Pegasi b ซึ่งเจอเป็นดวงแรกๆนะ แล้วก็จะมีดาวใช้ดาวพฤหัสบดีอย่างที่เราบอกไปแล้วมี Hot Jupiter แล้วก็ มี Warm Neptune อันนี้ก็คือไอ้51 Pegasi b เนี่ยก็คือมันใกล้ ดวงอาทิตย์ มากๆเลยถ้าเกิดเทียบกับโลกระบบสุริยะของเรานะไอ้51 Pegasi นี่คือติดแทบจะติดกับดาวฤกษ์หลักของเขาเลย แล้วก็เขาบอกว่า มันอาจจะ ฟอร์มเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ10ล้านปีเนาะ ในบางช่วงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดช่วงชีวิตอะไรเนี่ยอันนี้ที่เขาเขียนข้อมูลมา โอ้คำโปรยน่าสนใจมากๆเลยHot Jupiter ก็คือแปลว่าดาว ระดับไซส์ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์หลักมากๆเนาะอุณหภูมิร้อนเป็นระดับพันๆองศาเซลเซียสเลย แล้วก็ KELT KELT 9b เนาะก็เป็นดาวเคราะห์แก๊สดาว Hot Jupiter ที่แบบ ร้อนมากๆใกล้มากๆเลยเนาะเขาบอกว่า เพราะร้อนสุดๆในดวงนี้อันนี้น่าจะร้อนระดับผมคิดว่าถ้าใกล้มากๆเนี่ยอาจจะ ระดับพันองศาเซลเซียส 10,000 ก็เป็นไปได้เนาะJupiter has a twin เนาะ ก็คือหมายความว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็อาจจะมีดาวเคราะห์ที่ใช้ขนาดเท่าๆเขาแล้วก็ โคจรอยู่ที่ไหนสักแห่งในระบบ สุริยะอื่นๆก็เป็นได้ จัดว่าคำโปรยแต่ละเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องมาลองรีวิวกันในโอกาสต่อไปกันเลยทีเดียว ก็วันนี้ก็ เราได้รู้จักคำว่า กลุ่ม Hot Jupiter เนาะ Gas Giant อย่าง Hot Jupiter Neptune Like หรือว่า Warm Neptune เนี่ยในกลุ่มที่มันใกล้ๆดาวฤกษ์หลัก Super Earth แล้วก็ Terrestrial อย่างโลก ก็ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการดูดาว ปัจจุบันเราดูดาวฤกษ์ไปบนท้องฟ้านะ จริงๆแล้วดาวฤกษ์เหล่านั้นเนี่ยก็มีดาวเคราะห์โคจรอยู่หลายดวงเลยทีเดียว แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ค้นพบในตอนนี้ก็ต้องรอให้การค้นพบเป็นไปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ